ว้าว นี่อันนี้เท่ เท่อยู่นะ เดี๋ยวนะ นี่เกมหมวดอะไรนะ โหมด action ปะเออโหมด action ไอ้คือมันเท่นะมันเท่ในแบบของมันมากเลยนะไอเนี้ยครับ เออ เท่อยู่นะ Cycled Wishlist ตอนนี้ที่ Steam roguelite นี่หว่า ไม่ต้อง trailer มาให้กูดูหรอก โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เป็นในเหมือนใน trailer เลย เฮ้ย กระตุกอยู่ไหมหรือพอได้ เฮ้ย เชี่ย เท่ ผมว่าที่แม่งกระตุกเพราะแม่ง render สอง scene พร้อมกันนั่นแหละ แล้วแม่งพยายามสลับกันไปสลับกันมาหรือเปล่าวะ Primary attack secondary attack มันกระตุกมากเลยอ่ะ คือถ้าเป็นฉากนี้จะเป็นนักธนู ถ้าเป็นนี้จะเป็นนักเวท โอเค กด R คืออะไร R คือเปลี่ยน ability order คือมันคืออะไรวะ อ๋อ skill ของไอ้นี่คือบูมแมลง โอเค skill นักเวทคืออะไร อ๋อไล่พิษ โอเค โอเค ผมว่าฉากสวยมากเลยนะ แต่ผมยังงงอยู่นะครับ คอนเซ็ปต์เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมามัน work จริงๆแล้ววะ ก็จะสลับกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ได้ทองแล้ว ว้าว สุดยอดไปเลย เย้ แล้วไงอ่ะ ไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่าผมไม่ได้เห็นความแตกต่างของสองตัวละครนี่เลย แค่แบบต่างแค่ skill อะ จุดเด่นมันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นมั้งครับ รู้สึก ไม่รู้สึกเหมือนจะสู้ไม่ได้เลยวะคือศัตรูแม่งโคตรอึดเลยอะ ศัตรูอึดมากๆอะสำหรับเกมแบบด่านแรกๆนะ แต่ก็ลืมไปนี่มัน roguelite นี่นาเอ้ยเหมือนจะซื้อของสำหรับตาหน้าได้นะครับ ก็คือ next run จะได้ของวิเศษหนึ่งอย่าง กด C อ๋อ Change Hero Order แต่คือเราไปเปลี่ยนในเกมไม่ได้ถูกไหม อันนี้คือด่านฝึกเราเลยเปลี่ยนได้ใช่ไหมโอเค อันนี้เลือกได้นะ Reduce Cooldown Ability ได้ 50 HP 50 HP แล้วกันนะครับ คือ ability มันโคตรกากเลยอะคือไม่ช่วยอะไรเลยอะครับ ability เดี๋ยวนะ แล้วทำไม จากนักธนูเป็นนักดาบไปแล้วอะ คลิกขวาคือสลับ skill ไงอ๋อนักเวทจะมีหลาย skill โอเคนักเวทมี2 skill โอ้ยงงไปหมดแล้วเว้ยอ๋อขวาบนจะบอกว่าด่านนี้มีความพิเศษยังไงเงี้ยเหรอ โอเคมาอีกแล้วเกมแนวที่เอาเปลี่ยนตัวเองเป็นหินได้ด้วยอ่ะโอเค ผมมองว่าถ้าสุดท้ายอะครับยังไงตัวอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะในตอนนี้นะครับคือ2ตัวละครมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันแล้วแบบอยู่ดีย้ายมาเป็นอีกตัวแล้วอีกตัวหนึ่งแม่งชิบหายเฉยอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าคอมเมนต์ไม่ถูกเลยวะเนี่ยไอ้ skill ไอ้ที่ล่อตัวเองเป็นหินเนี่ยคือเหมือนเป็นหินเพื่อเป็นการเหมือนโอเค phase นี้กูยอมแพ้นะรอให้เพื่อนกูที่อยู่อีก map หนึ่งมาตีแทนนะใช่ไหม นี่คือเป้าหมายของการเป็นหินใช่ไหมผมไม่ได้เข้าใจผิดใช่ กำแพงไฟอ๋อกำแพงไฟมันส่งผลต่ออีกคนหนึ่งนี่หว่า คือผมว่าตัวนักเวทอะน่าสนใจนะนักเวทคือแบบเป็นตัว buff ที่ดีมากเนี่ยวางกำแพงไฟไว้ใช่ป่ะแล้วก็รอให้เพื่อนแล้วก็รอให้นักรบอะรอให้นักรบมาแบบ มา เป็นตัวปิดฉากอะไรเงี้ย ในแง่ทฤษฎีนะมันดูดีมากเลยนะในแง่ทฤษฎีอะแต่พอเล่นจริงแล้วมันยังไงไม่รู้อะครับเนี่ยผมวางกำแพงเสร็จแล้วไงอะ เนี่ยสมมติอะผมวางกำแพงนะย่าโอเคผมเปลี่ยนเป็นหินแล้วก็สมมติผมเปลี่ยนเป็นหินนะแล้วก็รอให้นักรบมาตีเงี้ยเหรอ ว่าดูคือแบบกลายเป็นว่าอีเนี่ยอีนักเวทเนี่ยเหมือนเป็นตัวถ่วงอะ get ปะเหมือนจะมี skill ให้เลือกนะว่าให้เลือกไอ้นั้นบนน่าจะเป็น skill สีธาตุนะของพ่อมดแม่มดอะไรสักอย่างแหละเลือกไปนะครับ วาง skill ไฟเสร็จไงต่อ รอ cooldown หนีก่อนเพราะกูตีไม่แรง ให้นักรบมาตีแทน เรียบร้อยตายนะครับ นี่แหละหนึ่ง run ละ จบแล้วไงดีวะพูดไม่ถูกเลยอะแค่นี้เลยแล้วกันครับแค่นี้เลยดีกว่า คือผมว่ามันเหมือนเดิมอะครับไอเดียดีแต่ไปไม่สุดอีกแล้วอะนี่เป็นตัวอย่างของ trailer สนุกกว่าเกมนะคือเขามีไอเดียที่ดีมากนะครับ แต่ว่าพอดูจริงๆแล้วแบบพอเล่นจริงๆแล้วมันไม่ได้อะ คือมันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันทำให้น่าสนใจกว่านี้หรือ เอาง่ายๆ tutorial ที่แบบไกด์เราไปในทางที่ว่าตัวละครเนี่ยมันต้องเล่นแบบนี้มันถึงจะสนุกในแบบของมันอะไรเงี้ยครับอันนี้คือมันดีในแง่ทฤษฎีเนาะปฏิบัติแล้วเฉยๆมากเลยอะแค่ไม่เป็นไรนะครับต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ Dead Ink นะครับ Dead Ink